พลิกชะตาคุณหนูสกุลอวี้ บทที่ 13 เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วยามเพื่อไปร่วมงานเลี้ยง อวี้เจียวจึงบอกให้ซังซังรีบมาช่วยแต่งตัว ปกติอวี้เจียวชอบแต่งตัวให้สวยโดดเด่น ถึงตอนนี้จะไม่อาจทำตัวให้สะดุดตาเกินไปนัก แต่อย่างไรจะเรียบง่ายก็ต้องสวย ใกล้เวลาเดินทาง นายท่านอวี้ก็ส่งคนมาตามบุตรสาว อวี้เจียวจึงค่อยออกจากห้อง ตอนที่ออกมาหน้าเรือนก็เห็นเพ่ยเจียงมายืนเฝ้าเวรเรียบร้อย หญิงสาวเชิดหน้าไม่สนใจ แต่ตอนที่เดินผ่านหน้าเขากลับเอ่ยถาม คุณหนูไม่พอใจข้าหรือ ในใจร้องเตือนว่าบิดากำลังรออยู่ แต่หญิงสาวก็ยังหันกลับมาบอกเขาเสียงเรียบ ให้ข้ากลับมาก่อน แล้วเราค่อยคุยกัน ระหว่างเดินไปสมทบกับบิดา อวี้เจียวก็กระซิบถามซังซัง เจ้ารู้หรือไม่ว่าหลายวันนี้ผู้คุ้มกันเพ่ยเป็นอะไรกันแน่ วันที่ทั้งสองมึนตึงใส่กัน ซังซังอยู่ในเหตุการณ์ด้วย สาวใช้คิดวิเคราะห์คู่หนึ่ง อาจเพราะวันนั้นผู้คุ้มกันเพ่ยสามารถเขียนอักษรได้ 1,000 ตัวที่เขาจำได้ออกมา คุณหนูชมว่าเก่งมาก ต่อมาคุณหนูไปร้านขายพู่กัน เขาคงคิดว่าตัวเองจะได้รางวัล แต่คุณหนูกลับซื้อพู่กันให้คุณชายม่อคนเดียว ผู้คุ้มกันเพ่ยเลยอาจรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความยุติธรรมก็ได้นะเจ้าคะ สิ่งที่ซังซังคิดตรงกับที่อวี้เจียวเคยคิดไว้ แต่นางก็ยังไม่อยากเชื่อ เจ้าจะบอกว่าเขามีนิสัยเหมือนเด็ก 6-7 ขวบที่อยากกินลูกกวาดแต่ไม่ได้กินก็เลยงอนงั้นหรือ แสดงว่าคุณหนูยังไม่เข้าใจ ซังซังอธิบายขึงขัง เขาเพิ่งคืนความทรงจำมาได้ไม่กี่ปี ภายนอกอาจดูเคร่งขรึมเย็นชา แต่ในใจก็ไม่ต่างจากเด็ก10 ขวบคนหนึ่ง เขาใช้ชีวิตอยู่ในสนามล่าสัตว์ ย่อมไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากใคร ก็เลยหวังให้มีใครสักคนที่ดีกับเขานะเจ้าคะ เป็นแบบนี้จริงหรือ ซังซังยืดอก ท่าทีมั่นใจ บ่าวเชื่อว่าต้องเป็นแบบนี้แน่เจ้าค่ะ ถ้าหากเป็นอย่างที่เจ้าพูด วี่เจียวครุ่นคิดครู่หนึ่ง เอาอย่างนี้นะ เจ้าสั่งให้คนไปซื้อพู่กันที่ร้านซื่อเป่าเสวียนมาเล่มหนึ่ง กลับมาข้าจะเป็นคนเอาไปมอบให้เขา ซังซังไม่คิดว่าการที่คุณหนูใส่ใจเพ่ยเจียงเป็นเรื่องผิดปกติ คุณหนูของนางเป็นคนจิตใจดี อีกทั้งเพ่ยเจียงยังเคยเสี่ยงชีวิตช่วยคุณหนูมาแล้ว ด้านเพ่ยเจียงก็มองตามหลังวี่เจียวตาละห้อย คุณหนูช่างงดงามเหลือเกิน เพ่ยเจียง คืนนี้เจ้าว่างหรือไม่ ขณะยืนมองร่างนายสาวจนลับสายตาไปก็ได้ยินเสียงคุ้นหู พร้อมมือหนึ่งที่จับลงบนบ่าเขา หันไปมองก็พบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของวี่เจียว วี่เหิงบุรุษที่ใส่ทองเต็มตัว วันนี้สีหน้าท่าทางอีกฝ่ายอารมณ์ดี ต่างกับวันที่ใช้แส้ฟาดเขาไม่ยั้งเมื่อเดือนที่แล้วราวกับคนละคน เพ่ยเจียงปัดมืออีกฝ่ายทิ้ง น้ำเสียงเย็นชา ไม่ว่าง อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ วี่เหิงไม่ถือสา ข้าถามผู้คุ้มกันเซินมาแล้ว คืนนี้เจ้าไม่ต้องอยู่เฝ้าเวรที่นี่ เจ้าต้องมีเวลาว่างแน่ คืออย่างนี้นะ หัวเราะเสียงมีเลศใน ก่อนหน้านี้ที่ข้าทำไม่ดีกับเจ้า เฆี่ยนเจ้าไปตั้งหลายที ดังนั้นคืนนี้จึงอยากชวนเจ้าไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อ ถือเป็นการชดเชยในสิ่งที่ข้ารุนแรงกับเจ้าแล้วกัน เพ่ยเจียงมองวี่เหินอย่างระแวงปนสงสัย แล้วปฏิเสธเสียงเย็นชา ไม่จำเป็น ไม่ไว้หน้ากันเลย ที่วี่เหิงต้องมาปั้นหน้ายิ้มอยู่ตรงนี้ ก็เพราะถูกท่านพ่อบังคับให้มาต่างหาก ลุงของเจ้าต้องการหาสามีให้วี่เจียว ขอแค่นางรัก และผู้ชายคนนั้นจริงใจต่อนาง โดยไม่สนว่าจะมีฐานะสูงส่งหรือต่ำต้อย รู้หรือไม่ หลายวันนี้ลุงของเจ้าชื่นชมผู้คุ้มกันเพ่ยไม่ขาดปาก บอกว่าเขากล้าหาญที่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยวี่เจียว ถึงกับบอกเลยว่าขอแค่เขามีความสามารถก็จะยกกิจการสักอย่างให้ดูแล มีความเป็นไปได้สูงมากว่าลุงเจ้ากำลังพิจารณาเขาเป็นลูกเขยแล้ว บิดายื่นคำขาดว่าเขาต้องมาตีสนิทกับผู้คุ้มกันคนนี้ ไม่เช่นนั้นจะตัดเงินใช้จ่ายของเขา การไม่มีเงินสำหรับอี้เหิงก็เหมือนตายทั้งเป็น เพื่อให้ตนยังเป็นคุณชายเจ้าสำราญต่อไปได้ เขาจึงต้องแบกหน้ามาประจบเอาใจเพ่ยเจียงอยู่ตรงนี้ ก่อนมาวี่เหิงก็ให้บ่าวสืบประวัติเพ่ยเจียง รู้ว่าเจ้านี่เคยอาศัยอยู่ในสนามล่าสัตว์นับ10 ปี ไม่เคยคบหาใครเป็นสหาย วี่เหิงจึงมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าเพ่ยเจียงต้องไม่เคยมีค่ำคืนเร่าร้อนกับสตรีนางใดแน่ หนุ่มบริสุทธิ์เช่นนี้ต้องเอาหญิงงามมาล่อ คิดแล้ววี่เหิงก็หัวเราะชั่วร้ายในใจ ทั่วทั้งเมืองห้วยโจวนี้จะมีใครรู้จักและเชี่ยวชาญเรื่องหญิงงามเกินหน้าเขาไปได้เล่า วี่เจียวเป็นคนชอบความสนุกสนาน ไม่ชอบเรื่องน่าเบื่อหน่าย ถ้าเจ้าเป็นพวกน่าเบื่อ ไม่นานนางต้องไม่ยอมให้เจ้าอยู่ข้างกายแน่ มิสู้ใช้เวลาว่างตอนนี้รีบเรียนรู้วิธีเอาใจสตรี จะได้ไม่สายเกินแก้ ไม่แน่ว่าถ้าเจ้าเอาใจดีๆ วี่เจียวอาจติดใจก็ได้ ทั้งหมดที่วี่เหิงพูดมา เพ่ยเจียงไม่เข้าใจเลย แต่ดวงตาคมเป็นประกายวูบไหวทันที เมื่อได้ยินคำว่าวิธีเอาใจสตรี ซึ่งทำให้วี่เหิงที่จับสังเกตสีหน้าอีกฝ่ายอยู่ตลอด กระตุกยิ้มสมใจ สนุกแล้วสิ หากเย็นนี้เจ้าไปกินข้าวกับข้าสักมื้อ ข้าจะสอนให้เจ้ารู้ว่า ควรใช้วิธีไหนทำให้อี้เจียวชื่นชอบ แค่เพ่ยเจียงหันมามอง วี่เหิงก็ตะโกนก้องในใจ <laughs> เจ้าเสร็จข้าแล้ว เจ้าแน่ใจหรือ วี่เหิงพยักหน้าหนักแน่น แน่นอน หอหวานฮวา เพ่ยเจียงมีสีหน้าหวาดระแวงและตื่นกลัว เขาไม่รู้ว่าวี่เหิงพามาที่ใด แต่รู้สึกชัดเจนว่าต้องไม่ใช่ที่ที่ดีอย่างแน่นอน หญิงสาวที่เดินนวยนาดผ่านไปมา ล้วนสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง แต่งหน้าจัดจนมองหน้าเขาเดิมแทบไม่ออก ยิ้มหยาดเยิ้มหน้าขนลุก พวกผู้ชายก็มีรอยยิ้มสะอิดสะเอียน ชายหญิงกอดรัดกันแนบแน่น ภาพเหล่านี้ทำให้เพ่ยเจียงไม่ชอบใจ ในห้องรับรอง วี่เหิงบอกเพ่ยเจียงให้นั่งลง ก่อนสาวๆจะเข้ามา ข้ามีของดีสองอย่างจะมอบให้กับเจ้า ทั้งหมดเป็นของที่มีประโยชน์กับเจ้าทั้งนั้น หนึ่งเพื่อไม่ให้เจ้าเสียหน้าต่อหน้าพวกผู้หญิง สองเพื่อให้หอกทองคำของเจ้าทำงานได้ดี เพ่ยเจียงขมวดคิ้ว หอกทองคำทำงานได้ดี วี่เหิงยิ้มแต่ไม่ตอบ รอจนเสี่ยวเอ้อยกสุราเข้ามาให้ วี่เหิงก็เป็นคนรินสุราใส่จอกให้เพ่ยเจียงด้วยตัวเอง กระซิบเสียงมีเลศใน สุรานี่นอกจากจะเป็นสุราชั้นดีอันดับหนึ่ง ยังช่วยให้หอกของเจ้าทำงานดีอีกด้วย เพ่ยเจียงมองของเหลวสีอ่อนในจอกสีขาว ข้าไม่ดื่ม ถ้าเจ้ายอมดื่มสุราจอกนี้ ข้าจะถ่ายทอดวิชาเอาใจสตรีให้จอกเดียวเท่านั้น วี่เหิงไม่ยอมแพ้ ในฐานะที่ตนเองเป็นคนพาหนุ่มบริสุทธิ์มาที่นี่ ถ้าคืนนี้เพ่ยเจียงล่มไม่เป็นท่า คนที่ต้องเสียหน้าคือคุณชายวี่เหิงคนนี้ เขาจะไม่ยอมถูกหัวเราะเยาะเป็นแน่ เพ่ยเจียงหรี่ตามองวี่เหิง แล้วหยิบจอกสุราขึ้นดม ไม่พบกลิ่นแปลกประหลาด ก็ยกดื่มรวดเดียวหมดจอก วี่เหิงยิ้มกริ่ม แล้วล้วงหยิบสมุดภาพเล่มหนึ่งส่งให้ ดี ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามข้า พูดพลางตบอกตนเองแรงๆ ท่าทางขึงขัง เพ่ยเจียงขมวดคิ้วมองวี่เหิงอย่างระแวง วางจอกสุราแล้วรับสมุดภาพมาเปิดดู หน้าแรกๆ เขายังไม่เข้าใจ แต่เมื่อเปิดไปเรื่อยๆก็เข้าใจ ทุกหน้าเป็นภาพวาดสี ชายหนุ่มกับหญิงสาว แต่ละหน้ามีท่าทางแตกต่างกัน สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกหน้าชายหนุ่มและหญิงสาวไม่สวมใส่เสื้อผ้า เพ่ยเจียงแค่ไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างชายหญิง แต่เขาสามารถเข้าใจภาพวาดเหล่านี้ได้ สิ่งที่อยู่บนตัวผู้ชายเขาก็มี ส่วนสิ่งที่อยู่บนตัวผู้หญิง สายตาคมจับจ้องหน้าอกของหญิงในภาพวาด ในหัวพลันนึกถึงสัมผัสนุ่มอุ่น วันที่แบกนายสาวไว้บนหลัง คุณหนูก็มีแบบนี้หรือ เพ่ยเจียงกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เพ่ยเจียง เจ้าดูแล้วรู้สึกร้อนรุ่มขึ้นบ้างหรือไม่ วิธีแก้ไม่ยากเลย ให้เจ้าทำตามภาพวาดในสมุดเล่มนี้ เฮ้ย อะไร วี่เหิงยังพูดไม่ทันจบ ก็ต้องตกใจสะดุ้งสุดตัว เพราะจู่ๆเพ่ยเจียงก็ปิดสมุดภาพเสียงดัง ซ้ำยังหันมามองเขาด้วยดวงตาดุดัน ทำเอาวี่เหิงเย็นสันหลังวาบ ที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้เพราะเหตุใด วี่เหิงจึงกลัวอีกฝ่ายนัก คิดถึงเดือนก่อน ตอนนั้นเขายังเป็นฝ่ายถือแส้ฟาดเพ่ยเจียงอยู่เลย ทั้งยังไม่รู้สึกกดดัน ไม่กล้าหายใจเหมือนตอนนี้ หรือเพราะอีกฝ่ายเปลี่ยนสถานะจากทาสเลี้ยงม้ามาเป็นผู้คุ้มกัน เขาจึงหวาดกลัว วูบหนึ่งในใจ วี่เหิงอยากวางอำนาจข่มกลับ แต่พอคิดถึงเงินใช้จ่ายที่จะถูกบิดาตัด ก็ทำให้เขาฉีกยิ้มเอาใจแทน เพ่ยเจียง เจ้าอาจไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ยังเกลี้ยกล่อมไม่จบ ก็มีเสียงเคาะประตูดังแทรก พร้อมเสียงเล็กเสียงน้อยของเฒ่าแก่เนี้ย คุณชายอี้สาวๆมาแล้วเจ้าค่ะ ดวงตาอี้เหิงเป็นประกายวิบวับทันที รีบเข้ามาเร็วๆ เพียงประตูเปิดออก กลิ่นน้ำหอมแสบจมูกก็ลอยเข้ามา ความระวังตัวที่ถูกสะสมมานานหลายปีของเพ่ยเจียง สอนให้เขามีปฏิกิริยาฉับไวต่อสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการฟังหรือการดมกลิ่น ก็จะรู้สึกได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไป ดังนั้นทันทีที่ได้กลิ่นหอมเอียน ชายหนุ่มก็ขมวดคิ้ว ดวงตาคมมองหญิงสาวที่กำลังเดินเข้ามาอย่างไม่พอใจ สองสาวสวมใส่เสื้อผ้าบางเบา แต่งหน้าเข้มจัด วี่เหิงวางมาดคุณชายหน้าใหญ่ ควักตั๋วเงินหลายใบวางบนโต๊ะ ดูแลน้องชายของข้าให้ดี สองสาวหันมองเพ่ยเจียง พอเห็นใบหน้าหล่อเหลาคมคาย กับรูปร่างกำยำแข็งแรง ดวงตาสองคู่ก็เปล่งประกายวิบวับ ในใจสองสาวคิดตรงกันว่า ต่อให้คุณชายวี่ไม่ทุ่มเงิน พวกนางก็พร้อมทุ่มเทเอาใจบุรุษผู้นี้สุดความสามารถ แต่ทั้งสองยังไม่ทันได้ลูบคลำร่างกายแข็งแกร่ง เพ่ยเจียงก็ตบโต๊ะเสียงดัง แล้วลุกขึ้นยืนจนทั้งสองสะดุ้งเฮือก อย่ามาแตะตัวข้า ตวัดสายตามองวี่เหิง มื้อนี้ถือว่าพอแค่นี้ กล่าวจบก็เดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้วี่เหิงอ้าปากตาค้างอย่างคาดไม่ถึง วี่เจียวกลับจากงานเลี้ยงถึงบ้านตั้งแต่หัวค่ำ ซังซังวางกล่องภูกันที่วี่เจียวสั่งให้คนไปซื้อไว้บนโต๊ะ จากนั้นก็หันไปเตรียมชุดนอนและปูเตียงให้เจ้านายต่อ วี่เจียวเห็นคนสนิทยุ่งไม่วางมือก็เอ่ย แค่เอาภูกันไปให้ ข้าไปเองก็ได้ ซังซังทิ้งงานในมือทันที คุณหนู ตอนนี้มืดแล้วนะเจ้าคะ วี่เจียวหัวเราะ ข้าไม่ได้ไปสักหน่อย ก็อยู่ในบ้านตัวเองไม่ใช่หรือ แค่เอาของไปให้ผู้คุ้มกันเพ่ยเท่านั้น ข้าไว้ใจเขา เจ้าวางใจเถอะ พูดจบก็หยิบกล่องใส่ภูกันกับโคมไฟอันเล็ก แล้วออกจากเรือนไปอย่างอารมณ์ดี มองกล่องภูกันในมือ วี่เจียวก็ยิ้มสดใส บางทีที่ซังซังพูดอาจจะถูก ภายนอกเพ่ยเจียงดูเงียบขรึม แต่ในใจเขาก็เหมือนเด็กเล็กคนหนึ่ง วี่เจียวนั้นเติบโตมาด้วยความรักที่มากล้นจากคนรอบกาย ทั้งยังมีชีวิตที่พรั่งพร้อมไปเสียทุกอย่าง นางไม่เคยรู้สึกอยากได้หรืออยากมีอะไรเหมือนคนอื่น จึงไม่เข้าใจความรู้สึกของเพ่ยเจียงที่ขาดไปเสียทุกสิ่ง เมื่อมาถึงห้องพักหลังคอกม้า วี่เจียวเคาะประตู รออยู่ครู่หนึ่งก็ไม่ได้ยินเสียงตอบ หญิงสาวขมวดคิ้วอย่างสงสัย หันมองรอบด้านก็พบว่าบริเวณนี้เงียบสงัด นางมองประตูอีกครั้ง เพิ่งสังเกตว่าประตูไม่ได้ปิดสนิท มือเล็กผลักประตูเข้าไปเบาๆ เห็นด้านในมืดไปหมดก็ยืนนิ่ง ผู้คุ้มกันเพ่ย เจ้านอนหรือยัง ถ้ายังไม่นอน เจ้าออกมาพบข้าหน่อย นึกถึงที่ฟู่ฉวนเคยบอกว่าจะมาช่วยทายาให้เพ่ยเจียงก็เป็นเวลาประมาณนี้ ทำไมวันนี้นอนเร็วนักเล่า ยืนรออยู่ครู่นึงก็ไม่มีเสียงขานรับ วี่เจียวพึมพำ ไม่อยู่หรอกหรือ วี่เจียวถอนหายใจอย่างผิดหวัง คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกัน ขณะหันหลังกลับ มือหนึ่งก็ยื่นออกมาจากห้องมืด ดึงหญิงสาวเข้าไปด้านใน กล่องใส่ภูกันตกพื้น เช่นเดียวกับโคมไฟอันเล็ก ที่พอตกกระแทกพื้นก็ดับไป พร้อมกับที่นางถูกกดร่างแนบผนังห้อง ข้อมือสองข้างก็ถูกตรึงไว้เหนือศีรษะ เพ่ยเจียง เจ้าจะทำอะไร ตอนที่ถูกจับมือ วี่เจียวยังไม่รู้ว่าใคร แต่พอถูกกดร่างแนบผนังห้อง สัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนที่คุ้นเคย ทั้งยังร่างกายร้อนเผาของอีกฝ่าย หญิงสาวก็จำได้ทันทีว่าใครที่บังอาจเช่นนี้ มีเพียงความร้อนจากร่างเพ่ยเจียงเท่านั้น ที่ร้อนจัดราวจะลวกคนได้ เพ่ยเจียงขยับเข้าใกล้ จนวี่เจียวคิดว่าตนเองได้ยินเสียงหัวใจเต้นของเขา ลมหายใจเผาร้อน มีกลิ่นสุราอ่อนๆเป่ารดใบหน้านาง กิริยาแนบชิดแบบนี้เหมือนกับในภาพฝันไม่มีผิด วี่เจียวพยายามดิ้นหนี แต่เพ่ยเจียงกลับกดข้อมือนางจนขยับไม่ได้ ถึงขั้นนี้วี่เจียวก็กลัวจนตัวสั่น น้ำเสียงที่กล่าวออกมาฟังไม่ได้ศัพท์ เพ่ยเจียง เจ้าจะทำอะไร ร่างกายอ่อนนุ่มและกลิ่นหอมอ่อนๆนี่ช่างคุ้นเคยยิ่ง ความใกล้ชิดทำให้เพ่ยเจียงคิดถึงภาพวาดที่เพิ่งเห็น ทุกภาพในความทรงจำกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ราวหญิงชายคู่นั้นมีชีวิต ทำให้เลือดในตัวเขาเดือดพล่าน หายใจหอบถี่ ดวงตาคมวาวจับจ้องวี่เจียวไม่ละสายตา เพ่ยเจียง เจ้าคิดจะทำอะไร วี่เจียวถามเสียงสั่น ชายหนุ่มไม่ตอบแต่กลับขยับเข้าใกล้ ใกล้จนจมูกเกือบจะชนปลายจมูกนาง ลมหายใจเผาร้อนเป่ารดใบหน้าเนียน เสียงห้าวแหบพร่า คุณหนู เสียงเรียกนี้ทำให้วี่เจียวนึกถึงภาพในความฝันขึ้นมา ในฝันเพ่ยเจียงกดร่างนางติดหน้าต่าง กระซิบเรียกแต่เจียวเจียวด้วยเสียงแหบพร่า แล้วกอดรัดนางไว้แน่น เมื่อคิดถึงภาพเหล่านั้น น้ำตาก็ไหลรินอาบหน้า สะอื้นตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวจับใจ เจ้าสาบานแล้วเพ่ยเจียง เจ้าสาบานว่าจนตายก็จะไม่รังแกข้า เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณหนูอย่ากลัว ข้าไม่มีทางรังแกคุณหนู เพ่ยเจียงตอบชิดใบหูเล็กขาวที่บัดนี้แดงก่ำ คุณหนูเคยบอกว่าจะทำตามคำขอของข้าข้อหนึ่ง ตอนนี้ข้านึกออกแล้ว คุณหนูจะตอบรับหรือไม่ วี่เจียวรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นปลาที่ถูกวางอยู่บนเขียง มีมนุษย์ใจร้ายถือมีดพร้อมเชือดอยู่ข้างเขียง ตอนนี้ไม่ใช่แค่ความต้องการข้อเดียว ขอเพียงเขาไม่รังแกนางที่เห็นในความฝัน ความต้องการ10ข้อนางก็ให้ได้ เจ้าบอกมา ข้าตกลงหมดทุกอย่าง ตอนนี้หญิงสาวไม่เข้าใจว่าเพ่ยเจียงที่แสนดี เหตุใดจึงกลายเป็นคนโฉดชั่วอย่างห้วยหนานอ๋องไปได้ ข้าต้องการแต่งงานกับคุณหนู วี่เจียวที่กำลังร้องไห้อย่างน่าสงสารถึงกับชะงักเมื่อได้ยินความปรารถนาของเพ่ยเจียง ชายหนุ่มเห็นอีกฝ่ายตาโตปากอ้าค้าง ก็เอ่ยย้ำช้าชัด ข้าชอบคุณหนู เพ่ยเจียงชอบนาง เวลานี้ทั้งสองใกล้ชิดกันมาก ต่างสัมผัสได้ถึงลมหายใจของอีกฝ่าย เพ่ยเจียงยิ่งรู้สึกคอแห้งผาก โลหิตเดือดพล่าน ทั้งร่างร้อนระอุยิ่งกว่าเดิม ได้หรือไม่ขอรับ ไม่ ข้าไม่แต่ง ถ้าแต่งงานนางก็ต้องถูกรังแกเหมือนในฝัน วี่เจียวปฏิเสธอย่างไม่ลังเล น่าสงสาร นี่ไม่ใช่คำตอบที่เพ่ยเจียงอยากได้ยิน เขาจึงถามคำถามเดิม ได้หรือไม่ขอรับ วี่เจียวพยายามบอกตัวเองให้ใจเย็นและมีสติ ชั่วขณะที่นางสูดลมหายใจเข้าลึก ก็ได้กลิ่นสุราอ่อนๆ จากร่างของเพ่ยเจียง น้ำตาที่หลั่งรินเหือดแห้งฉับพลัน ถ้าเขาเมา เขาต้องคิดตามนางไม่ทันแน่ นางรอดแล้ว ปล่อยข้าก่อน แล้วข้าจะตอบเจ้า เห็นเขายังไม่ยอมปล่อย วี่เจียวจึงกล่าวเสียงอ่อน ถ้าเจ้าปล่อย ข้าก็จะมีสมาธิไตร่ตรองเรื่องคำขอ ประโยคนี้ทำให้เพ่ยเจียงยอมปล่อยมือแต่โดยดี วี่เจียวผ่อนลมหายใจยาว เจ้าขยับห่างออกไปอีกนิด ยืนติดขนาดนี้ข้ากลัวเพ่ยเจียงยืนนิ่งครู่หนึ่ง จากนั้นจึงถอยห่างไปอีกก้าว จังหวะที่ชายหนุ่มขยับถอย วี่เจียวก็ฉวยโอกาสวิ่งออกจากห้องสุดฝีเท้า ชายหนุ่มมองตามแผ่นหลังที่วิ่งหายไปในความมืดนิ่ง โดยไม่วิ่งไล่ตาม เขานวดคลึงหน้าผาก เพราะรู้สึกหัวหมุนมึนงงแปลกๆ จำต้องหลับตาสูดลมหายใจเข้าออกหลายหน เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ประกายตาที่พร่าเลือนจึงกลับมาแจ่มชัด พร้อมสติรับรู้ที่ชัดเจน เพ่ยเจียงรู้ว่าจิตใจและร่างกายของตนมีบางอย่างที่ผิดแผกไปจากเดิม ปกติด้วยนิสัยของเขา เขาไม่มีทางทำเช่นนี้กับคุณหนู อีกทั้งตอนนี้ร่างกายของเขาก็อึดอัดไปหมด โดยเฉพาะส่วนนั้นที่รุ่มร้อนกว่าส่วนอื่น สุราจอกนั้นต้องแอบใส่อะไรไว้แน่ พยายามอยู่นาน แต่ความร้อนรุ่มที่น่าอึดอัดก็ไม่จางหายเพ่ยเจียงจึงเดินออกจากห้องไปที่บ่อน้ำแล้วใช้ถังตักน้ำราดศีรษะตัวเอง ถึงตอนนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง แต่อากาศยามค่ำคืนก็ยังหนาวเหน็บเสียดกระดูก น้ำในบ่อจึงเย็นจัด เพ่ยเจียงต้องตักน้ำรดศีรษะหลายถังกว่าความร้อนประหลาดในร่างกายจะบรรเทาลง ส่วนวี่เจียวที่ตกใจวิ่งเตลิดกลับถึงเรือนก็พุ่งเข้าห้องนอน กระโดดขึ้นเตียงแล้วดึงผ้าห่มคลุมร่างตัวเองมิดชิดซังซังที่เพิ่งยกอ่างใส่น้ำเข้ามา เห็นเจ้านายนอนอยู่บนเตียงก็ไม่ติดใจสงสัย สาวใช้ดับเทียน ยกอ่างออกไป จากนั้นก็ปิดประตูห้องนอนให้เรียบร้อย แม้จะขดตัวอยู่ในผ้าห่ม แต่วี่เจียวก็ยังตัวสั่นไม่หาย ในใจให้รู้สึกสับสนเหลือเกิน นางกลัวที่เพ่ยเจียงทำตัวอุกอาจ ตกใจที่เขาบอกว่าชอบนาง ทั้งที่คิดมาตลอดว่าคนเย็นชาเช่นนั้นไม่น่าจะชอบใครได้ เพราะเขาคงไม่เข้าใจความรู้สึกอ่อนโยนเฉกเช่นปุถุชน ตกใจที่เขาต้องการแต่งงานกับตน แต่ที่ทำให้ขวัญกระเจิงคือเขาจับนางกดทับกับหน้าต่างเหมือนในฝัน ทำอย่างไรดี นางควรจัดการเรื่องนี้อย่างไร ฟ้องท่านพ่อเสียเลยดีหรือไม่ ส่งเขาไปอยู่ไกลๆ ย้ายเขาไปทำหน้าที่อื่น หรือเป็นนางเองที่ควรหนีไปอยู่ที่อื่น ถ้านางไม่อยู่ ใครจะดูแลท่านพ่อท่านแม่ ถ้าไม่หนี แล้วหากเพ่ยเจียงคิดรังแกนาง ก่อนที่เขาจะเป็นห้วยหนานอ๋องเล่า คำถามมากมายวนเวียนอยู่ในหัว จนวี่เจียวไม่ได้นอน ตอนเช้า พอซังซังเข้ามาปลุก ก็ต้องตกใจกับดวงตาแดงก่ำและขอบตาดำคล้ำของเจ้านาย คุณหนู เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ ทำไมคุณหนูเป็นแบบนี้ไปได้ ข้าฝันร้าย วี่เจียวตอบเสียงอู้อี้ ซังซังวางหลังมืออังหน้าผากเจ้านาย แค่สัมผัสก็ต้องชักกลับ ทำไมตัวร้อนขนาดนี้ ซังซังหันไปสั่งสาวใช้ที่ตามมา เจ้ารีบไปตามท่านหมอมาดูคุณหนู ส่วนเจ้ารีบไปเรียนนายท่านว่าคุณหนูไม่สบาย ตอนที่รู้ว่าภาพที่เห็นในความฝันเป็นความจริง นางยังไม่ตกใจจนล้มป่วย แต่เรื่องเมื่อคืนทำให้นางเสียขวัญมากจริงๆ วี่เจียวเป็นไข้นอนอยู่บนเตียงหลายวัน ตลอดเวลานางอยู่ในสภาพสลึมสลือไม่ได้สติ กว่าจะรู้สึกตัวก็ผ่านไปอีกหลายวัน วันนี้ระหว่างบีบจมูกเพื่อกั้นหายใจดื่มยาขม ก็แทบทำถ้วยยาหลุดมือ เมื่อได้ยินซังซังรายงานว่าท่านพ่อจับเพ่ยเจียงไปขัง เจ้าว่าอะไรนะ รีบเล่ามาให้ละเอียด นายท่านถามบ่าวว่า คืนที่คุณหนูล้มป่วย คุณหนูไปทำอะไรมา บ่าวก็รายงานไปตามจริง นายท่านจึงสั่งให้ผู้คุ้มกันเซินจับผู้คุ้มกันเพ่ยไปขังเจ้าค่ะ ซังซังตอบเสียงซื่อ เจ้านะเจ้า พอเห็นสีหน้างุนงงของสาวใช้ วี่เจียวก็ตำหนิอีกฝ่ายไม่ออก สุดท้ายก็ถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมตอนเกิดเรื่องไม่รีบมาบอกข้า ความจริง ซังซังไม่รู้ว่าเกิดอะไรในห้องพักหลังคอกม้า นางแค่รายงานตามจริงว่าวี่เจียวไปที่ไหน ซึ่งก็มากพอที่วี่เซิ่งจะมีคำสั่งให้จับเพ่ยเจียงไปขังไว้ นายท่านสั่งไม่ให้บอก เพราะไม่อยากให้รบกวนการพักรักษาตัวของคุณหนู แต่ตอนนี้คุณหนูอาการดีขึ้นแล้ว บ่าวจึงกล้าบอกเจ้าค่ะ วี่เจียวถอนหายใจยาวอีกเฮือก แค่คิดถึงเพ่ยเจียงก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันใด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ